VOLK_Caravelle_T5 นั่งนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร โดยโช้คอัพ OZY หน้าหลังปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ โช้คอัพด้านหน้า OZY MONO tube ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว Auto มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ด้านหลังติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ Subtank ที่มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับเช่นกัน เป็นระบบ monotube ที่มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง นั่งนุ่มนวลสบาย ลดอาการโคลง VOLK_Caravelle T ไฟว์ T ซิก อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยชุดช่วงล่าง OZY ติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีระบบวาล์ว Auto คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ทำให้รถ VOLK_Caravelle นั่งนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะเกาะถนนหนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง เพียงติดตั้งโช้คอัพ OZY MONO tube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน VOLK_Caravelle ทุกรุ่น ทุกโฉม อัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่ง โดยชุดช่วงล่างของ OZY ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด รถ VOLK_Caravelle ติดตั้งโช้คอัพ OZY คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพ OZY มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ นี่คือปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับด้านหน้าของโช้คอัพ OZY MONO tube ที่เราทำการติดตั้งในรถ VOLK_Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T ไฟว์ T ซิก ที่มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายหนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด เราการันตีด้วยผลงานมากมาย ท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle มั่นใจได้ ด้านหลัง VOLK Caravelle ติดตั้งโช้ค OZY Subtank Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับเช่นกัน โช้คอัพแบบ monotube เป็นโช้คแบบกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว auto แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมการขับขี่ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โช้คอัพแบบ sub-tank บรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะ สามารถเพิ่มค่า rebound เพิ่มค่า compress แรงดึงแรงต้านหน่วงสปริงได้ดี ทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะนั่งนุ่มนวลสบาย VOLK Caravelle T ห้า T หก ทุกรุ่นทุกโฉม อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ขอแนะนำโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับหน้าหลัง คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพด้านหลังมาพร้อมปุ่มปรับนุ่มและกระบอก sub-tank สินค้า OZY รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ นี่คือโช้คอัพแบบ sub-tank ที่เราทำการติดตั้งด้านหลังรถ VOLK Caravelle ทุกรุ่น ทุกโฉม T ห้า T หก VOLK Caravelle นั่งนุ่มนวลสบาย โดยโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด